มาค่ะเพื่อนๆ มาพูดถึงโบนัสที่ทาง Facebook เขาติดตั้งให้นะคะเขาตั้งค่า ให้เราตั้งค่านะคะ เรื่องโบนัสค่ะโบนัสที่พี่ได้ทำผ่านนะคะพี่วิไลนุชได้ทำผ่านนะคะ ได้ โพสต์ภาพนิ่งสร้างปฏิสัมพันธ์หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างผ่านนะคะผ่านเกณฑ์ของ Facebook นะคะก็เลยมาพูดซ้ำให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเป็นความตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเรามาเปิดโหมดมืออาชีพลงมือทำแล้วก็ตั้งค่า ได้ ผ่านจาก Facebook เกี่ยวกับโบนัสนะคะโบนัสคือเรื่องที่4ที่พี่วิไลนุชได้นะคะเรื่องที่1ก็คลิปสั้นเรียวนะคะแล้วก็เอาตั้งค่าดาวเรื่องที่1นะคะเพื่อนๆคลิปสั้นเรียวแล้วก็วิดีโอ stream อันนี้ที่4คือโบนัสนะคะเพื่อนๆโบนัส เพราะเป็นรายได้ที่เข้ามาไหลมาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าต้องมี เป็นคลิปที่มีคุณภาพหรือว่าเป็นภาพนิ่งที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นก็มาขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆที่มาสร้างปฏิสัมพันธ์มาคอมเมนต์เพไปในการโพสต์แต่ละวันนะคะขอบคุณทุกคนค่ะวันนี้ออกมา อีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้นะคะออกมาขอบคุณครั้งนี้นะคะขอบคุณเพราะดีใจและก็ตื่นเต้นที่ตัวเองผ่านการตั้งค่าโบนัสจาก Facebook นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ ยังไม่ผ่านใครที่ยัง ไม่ผ่านกฎแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ทาง Facebook มอบให้แต่ก่อนอื่นเราต้องเปิดโหมดมืออาชีพก่อนค่ะทุกคนพี่วิไลนุชก็พูดอาจจะติดติดขัดขัดหรือว่าฟังอาจจะไม่ลื่นหูนะคะเพราะเป็นคนใต้ค่ะทุกคนเป็นคนภาคใต้นะคะพูดภาษากลางก็ไม่ค่อยชัดแต่ก็ออกมาทำสิ่งนี้ด้วยความสุขทำเพื่อความสนุกสนานแถมมีรายได้ตามเข้ามานะคะแต่ว่าการทุกสิ่งอย่างบางคนก็ที่เล่น Facebook ที่เปิดโหมดมืออาชีพแล้วมีรายได้เข้ามาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เสริมให้ตัวเองมีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนพี่วิไลนุชก็ผ่านทุกสิ่งอย่างแต่รายได้ก็น้อยนิด ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆก็ต้องได้100 เหรียญก่อนค่ะถึงทางพี่มาร์คเขาจะโอนให้นะคะ โอนให้เข้านะคะ100 เหรียญก็ไม่น้อยนะคะทุกคนแต่ต้องสะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะคะแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นทาง Facebook ก็จะไม่ตัดออกนะคะโดยการเข้าไปเรียนรู้ในกฎชุมชน ในการตั้งค่าแต่ละอย่างใน Facebook นะคะในกฎของ Facebook นะคะถ้าเรามาลงมือทำสิ่งนี้เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะได้ให้กำลังใจตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะและดีใจตื่นเต้นที่ตัวเอง ผ่าน โบนัสนะคะ เพราะว่าโบนัสเป็นสิ่งที่ทาง Facebook เขามอบให้ คือ คำว่าโบนัสใช่ไหมคะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนให้กำลังใจทุกคนนะคะ บายค่ะ